ลุงสวัสดีครับ โอ้ยมีบุญบารมีเนาะผมข้าว
มีเวลาเหลืออีกแค่2 นาทีทำไง
ลุงบอกมีเวลาเหลือแค่2 นาที2 นาทีมันก็มีค่าสำหรับเราครับ
2 นาที
ที่ได้เจอลุงเกริก
เบิกทาง Explorer
เจอแล้วสวนลุงนี่ กลับรถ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 โอ้เจอแล้วรอแป๊บหนึ่งได้เจอลุงแล้ว อ๋อ ลุงสวัสดีครับ โอ้ยมีบุญบารมีเนาะผมข้าว
มีเวลาเหลืออีกแค่2 นาทีทำไง
ลุงบอกมีเวลาเหลือแค่2 นาที2 นาทีมันก็มีค่าสำหรับเราครับ
2 นาที
ที่ได้เจอลุงเกริก คือผมอยากรู้ผมมีที่นา อยู่10 ไร่ ปีที่ได้ข้าวราคาดีที่สุดปีนั้นได้ 30,000 บาท
กี่ตัน 30,000 บาทอ่ะ
ได้200 กระสอบ
200 กระสอบกระสอบหนึ่งกี่กิโล
กระสอบหนึ่งตีไว้80 โลครับ
80 โล 8 2 16ได้กี่ตัน
ก็ไม่รู้ว่า200 กระสอบก็ขายได้แค่ 30,000
200 กระสอบ 30,000
ครับสูงสุดแล้วชีวิต
แล้ว ทำไมเอาไปขายปลูกข้าวเพื่อขายเหรอ ก็ปกติแล้วข้าวเขาไม่ปลูกไว้ขายกัน ปลูกไว้กินปลูกข้าวเพื่อจะได้ข้าวไว้กิน ไม่ใช่ปลูกข้าวไว้ขายได้เงินมาแล้วซื้อข้าวกิน มันผิดตั้งแต่แรกแล้ว เพราะนั้นจนน่ะสมน้ำหน้าจนน่ะสมน้ำหน้า
จะทำยังไงในที่10 ไร่ จะให้มีมูลค่า
ที่10 ไร่เลยมีมูลค่า ต้องถามว่าคนที่เจ้าของที่อายุเท่าไหร่ การเกษตรควรจะเริ่มต้นตั้งแต่ชั้นประถม ประถมหมายความว่า ประถมหมายความว่า เดินได้อะไรได้วิ่งได้ก็ฝึกปลูกต้นไม้ไว้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามีที่10 ไร่เนี่ยนะ ถ้าอายุ40มีนา10 ไร่ เอาคะน้าออกให้หมดเลยทำนาไร่หนึ่ง
ครับ
แล้วพอเหลือนาไร่เดียวเนี่ย
ครับ
เขาจะมีความคิดเอง
อืม
ว่านาไร่เดียวปกติได้แค่300 โล
ครับ
ทำไงจะได้ 6,000 กิโลปลูกผักสวนครัวสักครึ่งไร่อีกครึ่งไร่ก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงปลา เป็นสระน้ำก็ได้ แล้วก็อีกสักไร่หนึ่งอาจจะปลูกพวกอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องเช่นอ้อยสักหน่อยหนึ่งมันข้าวโพดเพื่อเป็นอาหารสัตว์เป็นอาหารคน เอาตีไปง่ายๆพอว่าเหลือไว้4ไร่6ไร่ปลูกต้นไม้ให้หมด อายุ40เริ่มต้นทำอย่างนี้
ครับ
เพราะนั้นป่า3อย่างประโยชน์4อย่างของในหลวงรัชกาลที่9เขาพูดชัดเจน ว่า ต้อง ปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง อายุ40เริ่มต้นทำแบบนี้อายุ60ผ่านไป20ปี ต้นไม้6ไร่ ไร่ละ200ต้นพอ4คูณ2เมตร200ต้นต่อไร่6ไร่เท่าไหร่ 1,200 ต้น ต้องปลูกหลากหลายชนิดไม้แดงไม้เต็งไม้ลังไม้มะค่าไม้สักไม้กระถินเทพาไม้โตเร็วโตปานกลางโตช้าปนกันไป20ปีผ่านไปราคาไม้ต้นละ 20,000
20 ปีผ่านไปราคาต้นไม้ต้นละ20,000 รวมแล้ว
ใช่มี 1,200 ต้นเอง
เหรอ
มีต้นไม้ราคา24 ล้านรออยู่ ชายคนอายุ40เริ่มทำมีอยู่มีกินมีใช้ไปตั้ง20ปี มีผักกินมีข้าวกินมีปลากินมีไข่กินมีเป็ดมีไก่
อืม
กิน อยากกินอะไรปลูกมีอยู่มีกินมีใช้พอไหม
ครับ
แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
อืม
ไม่อดอยาก
อืม
โควิดจะมากี่โควิดก็ไม่สนใจเพราะว่าไม่ต้องกระเสือกกระสน พออายุ60ปลูกผักปลูกข้าวปลูกอ้อยปลูกมันปลูกข้าวโพดปลูกอะไรไม่ได้แล้วผักสวนครัวปลูกไม่ได้หมดแรง
อืม
มันมีไม้อยู่ 1,200 ต้นราคา24 ล้าน กังวลเดือดร้อนอะไรไหม เป็นห่วงอะไรไหมมี24 ล้านเนี่ยเป็นห่วงไหมตอนอายุ60อ่ะ
แล้วเราจะหาจุดเริ่มต้นยังไงบางคนทำแล้วประสบผลสำเร็จบางคนทำแล้วไม่ประสบผลสำเร็จ
ทุกคนที่ทำและประสบความสำเร็จคือคนที่เขารู้เป้าหมาย ว่าเป้าหมายชีวิตของเขาอยู่ในช่วงเนี้ยที่เขาปลูกข้าวปลูกอ้อยปลูกมันปลูกข้าวโพดปลูกผักปลูกอะไรไว้เพื่อกินนะไม่ใช่เพื่อขาย
ครับ
มีอยู่มีกินมีใช้แล้วขายทำไม
อืม
เหลือค่อยขายได้ไหมเดี๋ยวเงินมาเอง
อืม
ว่างๆก็เผาถ่านทำปงทำดินทำปุ๋ยอะไรไปเรื่อย
ต้องรอเวลาถึง5 ปีเหรอเราถึงจะได้เงินนั้น
ก็ไม่ทำเพื่อเงินก็ไม่ต้องรอเวลา ทำเพื่อกินน่ะ
อืม
ทำเพื่อมีอยู่มีกิน แล้วรอเวลาอะไร
อืมก็สรุปแล้วมนุษย์นี่ก็คืออยู่กินนอน
ใช่ก็แค่นั้นเดี๋ยวก็ตายแล้ว
อืม
แล้ว เอาเงินไปทำอะไร เวลาตายไปได้ไหม แต่ให้รู้ว่าอายุ60แล้วไม่มีต้นไม้24 ล้านรออยู่ ไม่จำเป็นต้องขายหมด24 ล้านขายทีละ 4-5 ต้นก็ได้ ต้องการใช้เดือนนี้100,000ก็ขาย5 ต้น
อืม
แค่นั้นเอง
แค่นั้น
แล้วก็ที่เหลือก็ให้ลูกให้หลานไป
อืม
ถ้าทุกครอบครัวเป็นอย่างนี้หมดอีกหน่อยเงินจะไม่มีความหมาย
อืม
เพราะนั้นใครที่ก็ตามที่ว่าเมื่อไหร่จะมีกิน มันมีตั้งแต่ทำแล้ว
อืม
เช่น 3 วันก็ได้กินถั่วงอกแล้ว
อ่า
เพราะถั่วงอกเพื่อกิน
ครับ
ปลูกผักอาจจะ20 วัน10 กว่าวัน30 วันหรือเต็มที่2 เดือน
อืม
ปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผักปลูกผักสวนครัว2 เดือนก็
อืม
มีอยู่มีกินแล้ว อย่าลืมว่าคนอยู่เจริญชีวิตได้เพราะเกษตร
อืม
เกษตรแปลว่าเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
อืม
ไม่ได้แปลว่าเพาะปลูก เกษตรคือความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
อืม
เกษตรแปลว่าอาหาร
อืม
เพราะนั้นคนเราอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะอาหาร ทำงานให้เป็นแทบตายเพื่อหาเงิน แล้วเอาเงินมาซื้ออยู่ซื้อกินซื้อใช้
อืม
ก็ทำไมไม่ทำอยู่ทำกินทำใช้เลยทำไมต้องไปหาเงินแล้วเอาเงินมา มันอ้อมเกินไปเสียเวลา
เอ้ากว่าจะได้มาอย่างที่ คุณลุงเกริกทำเนี่ย มันก็ไม่ได้มาง่าย
ก็ไอ้ง่ายไม่ง่ายหรอกแต่มีเป้าหมายชัดเจน เป้าหมายเราเพื่ออยู่เพื่อกินเพื่อใช้ไม่ใช่เพื่อเงิน ถ้าเพื่อเงินก็เมื่อไหร่จะได้เงินก็ท้อ
ๆอืม
แต่ถ้าเพื่อกินอะไรได้กินเร็ว ผักบุ้ง20 วันได้กินแล้วถั่วงอก3 วันได้กินแล้ว
อืม
ช่วงแรกๆที่เริ่มต้นอาจจะมีซื้อบ้าง
อืม
แต่พอเรามีอยู่ มีกินแล้วเราก็การซื้อน้อยลง อยากกินอะไรปลูกไอ้นั่นแหละ
อืม
มันมีกินเอง ไม่นานหรอกไม่เกิน2 เดือน
อืม
แค่นั้นเอง คนที่รวยที่สุดในประเทศไทยยังหาเงินอยู่นะ ทั้งที่เขามีไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนล้านเขาก็ยังหาอยู่
อืม
แล้วเมื่อไหร่เขาจะพอเขาหยุดไม่ได้ ทำไมไม่หยุดเขาบอกเขามีความสุขกับการทำงานถามว่าสุขนั้นสุขจริงหรือเปล่า เคยนอนหลับสักคืนสนิทสนิทไหม มีแต่คิดพรุ่งนี้จะทำอะไร อนาคตจะมีโครงการอะไร
อืม
อีก5 ปีข้างหน้าเขาวางแผนอยู่อย่างนั้นแหละ
อืม
ทั้งที่เงินก็ยังไม่ได้ใช้เลย คนเรากินแค่อิ่ม มีชีวิตอยู่แค่ตาย ทำไงจะให้ใช้ชีวิตให้มีประโยชน์ที่สุดกับคนอื่นๆ ครอบครัว ชุมชนรอบข้าง
อืม
ถ้าเป็นงี้ทุกครัวเรือนมันก็ส่งผลถึงประเทศดี ทุกประเทศ ไม่มีคนยากจนในประเทศนี้เลยจะดีกว่าไหม
ครับ
โอเค พอแล้วเนาะ
ขอบคุณครับโอ้ย
เยอะละ
พ้นทุกข์แล้วขอบคุณครับลุง
เพราะในยุคนี้ไม่ว่าจะกี่โควิดก็ตาม คนที่มีอาหาร มีปัจจัยสี่ครบ คนนั้นแหละคือ มั่งคั่ง ไม่ใช่รวย
อืม
รวยคือมีเงินมาก แต่มั่งคั่งคือมีความสุขมาก มีอยู่มีกินมีใช้
อืม
มีความสุข นี่แหละคือสิ่งที่ในหลวงต้องการ
อืม
ของเศรษฐกิจพอเพียงเราอยู่ตรงนี้แหละ มีอยู่มีกินมีใช้มีความสุขอย่างพอเพียง
นิ้วเท้าของเรามันยังชี้ไปข้างหน้า จะสุขหรือทุกข์ก็เอาใจเขาว่า เบิกทางใหม่ๆที่มันดูเข้าท่า